ขอบคุณที่โชว์ว่าคุณไม่ใช่สำหรับฉัน เมื่อไรที่ผู้ชายบอกคุณว่าผู้หญิงเห็นแก่เงิน หนูต้องรู้เลยว่าคนนี้ไม่ใช่สำหรับฉัน not my type ขอบคุณที่โชว์ออกมาให้เห็น เราไม่ต้องการผู้ชายทางโลก เราต้องการผู้ชายคนเดียวที่เปย์เรา คนที่เปย์ผู้หญิง คือคนที่มีเงินเหลือเฟือ คนที่บอกว่าผู้หญิงหน้าเงิน ผู้หญิงต้องการแต่เงิน มันไม่มีจะแดก เข้าใจยัง เหมือนหนูขายของแพงอย่างเงี้ย หนูขายของประมาณ 90,000 อย่างเงี้ย สมมติหนูขายครีม 90,000 อย่างเงี้ย แล้วมีแบบกลุ่มคนที่ เขาซื้อแต่ครีม 30 บาท ซื้อแต่ครีม 300 อย่างเงี้ย แล้วก็บอกอยู่ว่า เฮ้ย ครีมแพงมากเลย ขายแบบขายกะรวยเหรอ ขายกะเป็นมหาเศรษฐีเหรอ แพงเกิน ถามหน่อย ยูจะรู้สึกเสียใจไหมว่าโอ้ยเนี่ย คนนี้ไม่ซื้อเราเลยอะ่ะ เขาเคยซื้อครีม 300 แล้วมาซื้อเรา 90,000 อ่ะ not my type ลูก ไม่ใช่ type เราลูก เราจะโอดครวญเพื่อ ถ้าเราโอดครวญเราต้องลดครีมคุณภาพ 90,000 เพื่อไปขายให้เขาในราคาขาดทุน แบบย่อยยับ 300 เนี่ยนะ คิดดูดีๆ ชีวิตเราเราสร้างมาขนาดนี้แล้ว ลงทุนกับตัวเองขนาดนี้แล้ว ศัลยกรรม ทาครีม พัฒนาตัวเองขนาดนี้แล้ว เอาตัวเองไปให้ผู้ชายที่บอกว่าผู้หญิงหน้าเงิน เราเอาให้มันฟรีมันยังด่าเราเลย เราไม่เคยพอดีสำหรับคนที่ไม่ใช่ เข้าใจไหมลูก เราไม่เคยพอดีสำหรับคนที่ไม่ใช่ ถ้าเรารวยกว่าเขา มันยังบอกเราเลยว่า เธอรวยเกินไป เธอไฮโซเกินไป ถ้าเราจนกว่าเขา มันก็บอกว่า เธอเนี่ยชอบแต่เงิน เธอเนี่ยเป็นผู้หญิงหน้าเงิน คนที่ไม่ใช่ทำอะไรก็ผิดอ่ะ เอายังไงก่อน เราไม่ต้องปรับให้กับผู้ชายทุกคนเลยเหรอ โอเคไหม ฉันถึงได้เปิดคอร์ส How to ผู้ชายเปย์ไง เพราะฉันรู้ว่าทัศนคติบางคนผู้หญิงบางคนถึงแบบ แม่งคุณมีมูลค่า 9 ล้าน คุณมีมูลค่า 90 ล้าน คุณมีมูลค่าเป็น100 ล้าน คุณแม่งจะลดราคาให้ผู้ชายแค่หลักร้อยอ่ะ ฉันไม่ยอมอ่ะ คุณต้องไปอะไรเรียนรู้ที่จะดึงดูดผู้ชายมีเงิน ดึงดูดผู้ชายที่เขารักที่จะเปย์คุณ และคุณจะต้องทำยังไงก็ได้ให้เขาเปย์คุณ ไปเรียนคอร์สนี้ How to ผู้ชายเปย์หนักๆค่ะ ตอนนี้ราคา 6,900 โอเคไหม ผู้ชายแมนๆ ผู้ชายที่มีศักยภาพ potential จริงๆ เขารู้สึกว่าการได้ดูแลผู้หญิง มันคือสิ่งที่สำคัญในชีวิตคู่ ถ้าเขาไม่สามารถดูแลผู้หญิงได้ ไม่มีแฟน เอาเขามาลำบากทำไม สู้เอาเวลาไปพัฒนาตัวเองสร้างประสบการณ์ตัวเองให้เลิศ ให้ปัง ให้ทำงานได้ดีหาเงินเก่ง แล้วค่อยโฟกัสผู้หญิง นี่คือผู้ชายที่คุณภาพ แล้วเมย์จะบอกเลยนะเงินผู้ชายมันไม่สำคัญหรอก ไม่ได้แบบโหไม่อยากได้เงินผู้ชายขนาดนั้นไม่สำคัญ แต่ที่ผู้หญิงต้องการ เห็นผู้ชายเปย์เพราะว่าอะไร อยากให้คุณได้แสดงศักยภาพของคุณว่า คุณสามารถดูแลผู้หญิงได้ไหม ใครจะเอาผู้ชายที่ดูแลผู้หญิงไม่ได้ใครจะเอาผู้ชายที่แม่งแม้แต่ตัวเองมันยังดูแลไม่ได้เอามาทำพระแสงอะไรฉันหาเงินฉันทำงานฉันดูแลพ่อแม่ฉันก็มีความสุขอยู่แล้วฉันจะเอาภาระมาทำไม เขาแค่อยากรู้ว่าคุณแม่งมีศักยภาพไหม เท่านั้นเอง การเปย์มันคือน้ำใจเว้ยไม่ใช่ว่าคุณจะต้องให้ทุกอย่างต้องโหทุกอย่างทุ่มทุกอย่าง ไม่จริงไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่การที่ผู้ชายเปย์มันคือ loyal มันคือความซื่อสัตย์มันคือการที่เขาเนี่ยเห็นคุณค่ามันคือการที่เขาเนี่ยมีน้ำใจ มีความ อยาก take care ดูแล ใครจะเอาผู้ชายขี้เหนียวมาทำไมอะแล้วเราเองก็ไม่ใช่คนที่แบบโหผู้ชายเปย์แล้วเราจะไม่ดูแล take care เขากลับเราก็ตอบสนองไปเท่าที่คุณตอบสนองกลับมา ต้องฉลาด